เอ้ย เอ้ยเป็นอะไรเอา ไม่ดีเอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยครับก็มาพบผม Teerapop Gamer ครับวันนี้ก็จะมาเล่นมินิเกม EP ที่ 28 กันนะครับ ก็น่าจะใช่นะใช่ก็ Apple Craft ได้อัปเดตแล้ว ตุ๊ดแตก ก็มีหลายเซิร์ฟนะครับให้เล่นแต่ แม่งเล่นได้ ไม่รู้กี่เซิร์ฟ
เซิร์ฟเดียว
ไม่ใช่เซิร์ฟเดียว TNT Run ก็อาจจะเล่นได้นะครับ ก็ลองเข้ากันดูก็ได้ถ้าเล่นได้มันจะมีขึ้นอย่างนี้บอกถ้าเล่นไม่ได้มันจะมีสีแดงแล้วเขียนว่า C อะไรนี่แหละ IP ก็จะอยู่ด้านล่างเช่นเดิมเพิ่มเติมคือ EP 28ก็ทำการรอเซิร์ฟว่างก็ต้องตัดคลิปเหมือนเดิมแหละ รอเซิร์ฟว่างก่อนแล้วแขกรับเชิญก็คืออุลต้า
สวัสดีครับ
มาจากช่องอัญญาเลิฟเลิมนะครับก็ตัดคลิปครับ เอ้ยตัดคลิปแป๊บ
ดูสีเขียว
เขา อัปเดตใหม่เหมือนในคอมเลยครับดูแหกตาดู <laughs> อ้าว
อ้าว
ดีใจเกินเหรอมันเลยให้ออก
ดีใจเกิน
อย่างนี้ก็มีเหรอ
อย่างนี้มีแหละ
อ๋อสงสัยจะ บา สงสัยจะเซิร์ฟ restart ครับ รีบเข้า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 เป้าหมายมีไว้พุ่งชน อุ้ยเซิร์ฟรีจริงด้วย เข้าเซิร์ฟอะไรเดี๋ยวอุ่น
เยอะ
เข้ามาเข้ามา นี่
เข้าเซิร์ฟนะ
เซิร์ฟสี่เซิร์ฟเนี้ยอยู่สีแดงเอ้ยอยู่สีเขียว
เซิร์ฟไหน
เขียวไม่ใช่เหลือง โอเคก็อัปเดตใหม่ใช่ไรกว่าเดิม ลองกับอุ้ย
อย่าดีใจเกินนะ
เฮ้ย เปล่าดีใจเกินได้เมื่อกี้เซิร์ฟรี เพื่อแบบ ขอขอบคุณมาก ต้ามาขอบคุณ Apple Craft กัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ที่สร้างสมัยเราพวกเราซึ้งอย่างสุดใจ แฟนคลับ Apple Craft เนี่ย ตุ๊ดแตกเหมือนเราแน่เลย โอ้ใจเย็นๆครับอย่าตีตูดผมเลย
ตีตูดตีตูดตีตูด
งง อันนึง
ใครออก
ใครอัดคลิป MU TOM
ออกคลิป
MU ไม่ใช่ MU อีก30 วิ อะไรวะเนี่ย
อย่าตีผมตกนะ ออกไปได้นี่
โอเค
ต่อขึ้นไป ดู
เด้หวัดดี
ไปสร้างไอ้นี่ได้เลยเนี่ย
หวัดดีหวัดดี
เอา ถึงวันดี
เราอัดคลิปเหมือนกัน แล้วก็อัดคลิปนะ เฮ้ยมาแล้ว ไหนอะนี่อยู่นี่ โอ้โหขึ้นไวมากอยู่นี่อุ่นจะไปไหน NPC อยู่ไหนอะ
NPC อยู่ข้างนี้
อ๋อนี่ โห
ในของใหม่
ถ้ามีเสียงฟ้าร้อง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ฝนมันจะตก
ใช่ครับฝนจะตก ฟ้าร้องใต้เห็นเป็นน้ำจะแห้งนี่ อ้าว NPC หาย เซิร์ฟนี้การแลกของก็ยังลำบากเหมือนเดิมเพราะ NPC แม่งอยู่ไกลชิบหาย อย่างน้อยเขาก็ทำให้เราเล่นแหละเนาะ เตรียมเลยเพื่อน เป็นไรนั่งนะอุดไปเถอะ เฮ้ย นี่คือการแกล้งเพื่อนขั้นเทพ <laughs> ตลบจะแกล้งเพื่อนขั้นเทพ <laughs> อุ้ยจุ๊บ
อ้าว เพื่อนมันขึ้นไปได้
น้ำเงินน้ำเงินซาสุดาสิโอ้จะ โอ้จะโอ้ยกระตุกอ่ะ โอ้ยทำไมกระตุกจังอ่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอ้า ปรับก็ยังกระตุกอยู่ดีนะครับ โอเคก็ดีขึ้นแหละ ผมขอปรับการมองเห็นก็แล้วกัน เพื่อความสนุกของคนดูนะครับ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาปอกเชียวเลยตอนนี้เนี่ย เอ้า ทำไมขยับไม่ได้
เอ้า เฮ้ยทำไมเตียงเรา
ทำไม
ดูดิ ไอ้เพื่อน
เพื่อนมันขุดออกมาไง
เพื่อนมันอุดแล้ว
โอเค
เพื่อนดี
อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวครับบิ๊กแอคอันนั้น บิ๊กแอคหิน กับบอ แค่นี้แหละ
มันมาว่ะ
มันมาเหรอ
มันไม่ได้มา
มันมาทุบบล็อกมันมาเกียน
มันมาเกียน
รู้แล้ว ต้ามีบล็อกไหม
ไม่มี
ไปแลกมาเราจะต่อไปไฟกับสีน้ำเงินกัน มีคนใช้ชื่อเคนเคซี่ด้วย มีเฟซเข้าขออภัยด้วยครับ โอ๊ย เสียงได้อยู่ต้า บล็อกขอบล็อกด่วน ฟ้านี่ก็ร้องนั่นแหละ ไม่เคยร้องไง ไหน โอเค ไปเลย แต่อย่าไป มันขุดบล็อก อะจูตะต่อยเลยต่อยเลย
เอื้อ
พี่จะยืนให้กำลังใจอะจู
ตาย
เอียน นะอ่ะน้ำเงินโดนยึดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะจู ไปแดงก่อน เฮ้ยไปเหลืองไปเหลือง
ตัวเหลืองนะ
ตีเลย โอ้ไม่ช่วยอะไรเลยมือ
เออ ตาย
สีเหลืองหนึ่งคนกากๆไม่ยังสู้ไม่ได้ ไม่รู้จะว่าไงละ อะจู อะจู จู อุ้ยเกือบ อะจูโอ้ย ใครเขามาเกรียนทุบตรงนี้วะเนี่ย มาเดิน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  แลกของ โอเคแค่นี้แหละ แล้วก็อุลต้าอยู่นะ
เอื้อ
เราเสียใจด้วย
ใครมันตัดทางวะ
มันเป็นตั้งนานแล้ว
น่ะ
อุลต้าโหลด ไม่ โอ้ยไม่เป็นไร ชาติหน้าค่อยเล่นกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ แม่งแรกอะไรไม่ได้เลย
โอ้
ขอบล็อกหน่อย มีส่วนรู้ร่วมคิดเหรอสีแดง กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรลูฟี่ เจ้าหวอเจ้าหวอเจ้าหวอ ไปไหนละเฮ้ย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 จุ๊บ นี่ไงใครจะชนะใครจะชนะระหว่าง Big X Big X ชนะนะครับ โอ้ยเพื่อนนี่ก็ไม่รอบคอบเลย โอเค แม่งเริ่มมาจ้องที่เราแล้ว จุ๊บเอ้าโอ้ โอ้ยสีเหลืองก็ไม่ไปจัดการมันละ คนหนึ่งก็น้อย นี่คือการ เนียน เนียนแบบเกรียนๆ ห้ามมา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  โอเค ต้องมาด้านนี้ คือตรงนี้แหละ ต้องเนียนต้องเนียน เด็กไทยต้องฉลาด ไปเลย โอ้ โอ้ โอ้เพื่อนขังตัวเอง โอ้ โอ้ เอ้าอะไรวะเนี่ย เพื่อนแม่งขังตัวเอง ก็ตายกันทั้งหมดเนี่ยแหละ โอเคน้ำเงินน้ำเงินจะมาช่วย เราต้องอย่าตีมันครับ แม่งไม่ได้มาช่วยว่ะ โดน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็เพื่อนมันโง่โง่โคตรโง่โคตรพ่อโคตรแม่โง่ไอคนเล่นเป็นเพื่อนมันนะ อุดที่เกิดตัวเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย